ก็ช่วงที่3เนี่ยเอามาจากหนังสือพิมพ์ ไม่ใช่หนังสือพิมพ์หรอกไทยรัฐออนไลน์นะ thairath.co.th นะครับเขาพาดหัวข้อบทความว่าปาริชาติพงคำนะ แม่บ้านเงินล้านห้องสมุดมารวยย้ำคนจนเล่นหุ้นได้ทุกคนมีเงินล้านได้ ห้องสมุดมารวยคือห้องสมุดที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับเขาบอกว่าถ้าโจลูกอีสานคือต้นแบบของนักลงทุนจากต่างจังหวัดที่มีต้นทุนน้อยสร้างพอร์ตหุ้นจากหลักแสนสู่ร้อยล้านจนโด่งดังพี่หนูปาริชาติพงคำพนักงานทำความสะอาดวัย 49 ปีจากห้องสมุดมารวยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็น่าจะเป็นไอดอลของคนหาเช้ากินค่ำ ที่ใฝ่ฝันอยากมีเงินล้านเพราะเชื่อมั่นในความมหัศจรรย์ของตลาดหุ้น ที่สามารถพลิกชีวิตคนได้อ่ะพี่หนูเขาบอกว่าหนูเชื่อว่าทุกอาชีพก็มีเงินล้านได้ขอแค่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีวินัยหนูภูมิใจกับตัวเองมากเราตั้งเป้าว่าชีวิตนี้จะต้องมีเงินล้านแต่ไม่คิดว่าจะเป็นได้จริงวันที่ประสบความสำเร็จได้แตะเงินล้านความรู้สึกหนูคือมันพรั่งพรูเราเป็นคนต่างจังหวัดพ่อแม่ทำไร่ทำนารายได้ไม่มากแต่สามารถสร้างพอร์ตการลงทุนหลักล้านได้เพราะคำเดียวคือฉันอยากรวยหนูสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกวันใครอยากมีเงินล้านต้องสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบพี่หนูเขานะอันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์นะเขาบอกว่าพี่หนูเนี่ยพื้นเพเป็นคนจังหวัดไหนนะครับพี่หนูแกก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะพ่อแม่ทำไร่ทำนาชีวิตก็ลำบากเป็นปกติของเด็กต่างจังหวัดต้องช่วยพ่อแม่หุงข้าวตักน้ำใส่ตุ่มทุกวันจำได้ว่าหรูสุดตอนเด็กๆคือกินข้าวกับไข่ดาวกระทั่งเรียนจบป.6 จึงออกมาช่วยที่บ้านทำนาหนูมีน้องพี่น้องอยู่6คนพี่หนูเนี่ยเป็นคนที่5พอพี่หนูอายุ14ปีก็เดินทางตามพี่สาวคนโตเข้ากรุงเทพมาทำงานเป็นแม่บ้านเริ่มต้นได้เงินเดือน700บาทพี่สาวบอกว่ากินอยู่กับเจ้านายเสร็จสรรพไม่ต้องเสียอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ก็เก็บได้เต็มๆพี่หนูก็บอกว่าเขาโชคดีที่เจอเจ้านายดีๆพี่หนูอยู่บ้านไม่ต่ำกว่าอยู่แต่ละบ้านไม่ต่ำกว่า5ปีนะครับก็เป็นแม่บ้านตามบ้านตั้งแต่ปี29จนถึงปี44จากนั้นก็มีคนชักชวนให้มาทำงานที่ห้องสมุดมารวยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบอกว่ารายได้ดีกว่าอยู่ตามบ้านโดยช่วงแรกๆได้ค่าจ้างวันละ165บาทเขาเลยถามมาว่าได้เงินวันละ165บาทแล้วเก็บเงินยังไงเนี่ย <laughs> ให้ได้เป็นล้านเนี่ยนะครับพี่หนูเขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่เกี่ยงงานนะครับเป็นคนหนักเอาเบาสู้นะถ้ามีงานให้ทำล่วงเวลาก็จะอาสาเป็นคนแรกตลอดคือทำ OT นั่นแหละเพราะอยากหารายได้เก็บออมเงินให้ได้มากที่สุดอันนี้เริ่มเข้าประเด็นแล้วนะลองฟังดูนะพี่หนูบอกว่าพี่หนูเริ่มต้นจากค่าจ้างวันละ165บาทจนทุกวันนี้มีเงินเดือน 16,500 โชคดีที่แฟนพี่หนูไปในแนวทางเดียวกันคือไม่กินไม่เที่ยวเขาเป็นหัวหน้ารปภ.
แน่นะแม่บ้านกับรปภ.นี่มันคู่กันนะพี่แฟนพี่เขาก็ไม่กินไม่เที่ยวเหมือนกันนะทั้งคู่ช่วยกันประหยัดประหยัดทุกทางนะครับพี่หนูบอกว่าจะมีวินัยเลยว่าเดือนนึงเงินเดือนออกอย่างต่ำคนละหมื่นต้องเอาไปฝากประจำ24เดือนเงินเดือน 16,500 นะเก็บไว้ 6,500 ไว้ใช้อีกหมื่นนึงนี่ฝากประจำเลยนะ เอาไปฝากประจำ24เดือนเพื่อกินดอกเบี้ยส่วนที่เหลือแบ่งไว้ใช้ยามฉุกเฉินนิดหน่อย หนูใช้เวลาเก็บเงินอยู่10ปีจึงมีเงินก้อนแรก 500,000 บาทโอ้ถ้า10ปี 500,000 บาทก็เก็บแค่ปีเดือนละ 4-5,000 เองสิพี่หนูบอกว่าแฟนว่าถ้าพี่รักหนูต้องช่วยเก็บเงินนะซึ่งเขาก็เต็มใจทำตามเราพี่หนูเป็นคนที่จัดการการใช้เงินในแต่ละวันต้องห้ามใช้เงินเกิน50บาท <laughs> ต่อวันนะตอนเช้าขอกาแฟแก้วเดียวบ่ายๆถ้าหิวก็ทานไข่ต้ม 1-2 ฟองตลาดหลักทรัพย์มีคูปองอาหารให้เดือนละ600โอ้แกประหยัดมากเลยเนี่ยแกประหยัดมากเลยเอาง่ายๆใช้ชีวิตโคตรอยู่ในระเบียบวินัยอ่ะ <laughs> ใครที่ทำได้นี่เก่งมากนะอาจจะทำได้เต็มที่แค่ปีก็ไม่ไหวแล้วตะบะแตกเอาเป็นว่าพี่หนูมีระเบียบวินัยในการใช้เงินมากนะครับต่อมาเขาเลยถามว่าเราหลังจากนี้เริ่มเก็บเงินได้ 500,000 เนี่ยแล้วเริ่มซึมซับแนวคิดการลงทุนมาจากไหนนะพี่หนูบอกว่าสมัยก่อนตลาดหลักทรัพย์จัดงานสัมมนาเยอะมากพี่หนูได้เจอนักลงทุน VI หลายคนนะนักลงทุน VI ก็คือพวกลงทุนแบบ value investor นะ investor หรือ investment นี่แหละเช่นดร.นิเวศอาจารย์กวีนะคุณแพทภาวิทย์ กลิ่นประทุมแต่ส่วนมากหนูจะชอบแนวทางของอาจารย์นิเวศอ่านหนังสือของอาจารย์นิเวศเกือบทุกเล่มโดยเฉพาะหนังสือตีแตกหนูจะเข้าไปถามทุกคนว่าถ้าอยากลงทุนหุ้นต้องทำยังไงถามหมดไม่ว่าจะเป็นเซียนหุ้นหรือเจ้าหน้าที่ในห้องสมุดส่วนใหญ่จะแนะนำให้ลองศึกษาดูก่อนเก็บสตางค์ให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเขาจะถามว่าหนูรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนหนูมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะลงทุนหุ้นแล้วรวยกว่าจะกล้าลงทุนจริงๆหนูอ่านหนังสือและศึกษาอยู่หลายปีโชคดีที่สิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยเพราะเราทำงานอยู่ในห้องสมุดใครๆก็บอกว่าเงินเดือนแค่นี้ไม่น่าจะทำได้แต่หนูประหยัดทุกทางไม่ยอมแพ้ อดทนรอโอกาสรอวันของเราจะมาถึงอันดับแรกเลยเนี่ยนะเขาบอกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้เรามีเงินล้านอันดับแรกเลยของพี่หนูแกบอกว่าคือแกอยากรวยนะแล้วเขาเนี่ยพี่หนูชอบอ่านหนังสือพอพักเที่ยงเนี่ยก็จะหยิบหนังสือในห้องสมุดมาอ่าน เราอยากรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะรวยหนังสือที่อ่านซ้ำๆบ่อยที่สุดคือออมก่อนรวยกว่า เนื้อหาเข้าใจง่ายทำให้หนูรู้จักพลังมหัศจรรย์ของเวลาและดอกเบี้ยเข้าใจว่าหากเราออมก่อนจะทำให้รวยกว่าได้ยังไงคนเราต้องตั้งเป้าอนาคตต้องการชีวิตแบบไหนอย่างของพี่หนูเนี่ยคืออยากมีอิสรภาพทางการเงินมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปตอนนี้หนูเองไม่เคยไปเที่ยวเลยเพราะเสียดายสตางค์หนูคิดตลอดว่าเอามาลงทุนดีกว่าไหมจนถึงวันนี้เสียใจอย่างเดียวที่แฟนหนู มาเสียไปก่อนพี่เสียไปซะแล้วสามีเสียไปแล้วตอนที่เรามีพร้อมทุกอย่างอยากบอกว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้อ่ะนี้ก็เลยมีคนถามต่อว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างพี่หนูเนี่ย ต้องทำยังไงพี่หนูบอกว่าทุกอย่างต้องใช้เวลา และอยู่ที่ทุนทรัพย์ของเรา พี่หนูใช้ความอดทนอย่างเดียว เพราะเรามีทุนน้อยต้องรอจังหวะที่เกิดวิกฤต เราเข้าไปซัดทีเดียวตอนราคาหุ้นตกหนักๆ ถ้าถามว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นพลิกชีวิตก็ต้อง CPALL หนูเชื่อว่าถ้าเราไม่กล้าเสี่ยงก็ไม่มีทางรวย แต่ถ้าเราอยากรวยจริงๆ เราต้องดูพื้นฐานหุ้นให้เป็นด้วย โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย และเลือกเฉพาะหุ้นที่ดีเข้าพอร์ต เวลาเกิดอะไรขึ้นก็จะได้ไม่เจ็บหนัก ตั้งแต่ลงทุนมาเคยขาดทุนหนักสุดก็หลักแสน อ้าว เคยขาดทุนหลักแสนกันนะ ทำเอากินไม่ได้ นอนไม่หลับเลย เวลาซื้อหุ้นหนูจะไม่ค่อยขายนะ ยกเว้นลงมาเยอะๆ ขาดทุนเกิน 25% หนูยอมตัดขาดทุน วันวันหนึ่งแทบไม่เคยเปิดดูพอร์ต แต่หนูยังไม่เก่งเลยค่ะ ความรู้แค่อนุบาล หุ้นบางตัวศึกษาเยอะ ดูแล้วดูอีกว่าน่าจะโอเค แต่มันก็ผิดพลาดได้ ส่วนใหญ่หนูใช้ความรู้สึกซื้อ เช่น เรามีหุ้น CPALL ก็จะเข้าไปดูธุรกิจเซเว่นแถวบ้านทุกวัน <laughs> เข้าเซเว่นทุกวันนะ ถ้าเห็นลูกค้าเยอะแปลว่าสบายใจได้ หนูโชคดีที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการหาความรู้ได้ง่าย ใครอยากมีความรู้สามารถเข้าสมุดมารู้ได้ทุกวันนะคะ หนูเชื่อว่าการลงทุนหุ้นเหมือนปลูกต้นไม้ ปล่อยให้เขาเติบโตไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ออกดอกออกผลให้เราอย่าไปใจร้อน สุดท้ายเขาบอกว่าอะไรคือเป้าหมายของแม่บ้านเงินล้าน พี่หนูแกก็เลยบอกว่าแกมีความฝันตั้งแต่เด็กๆนะฮะว่า วันหนึ่งอยากจะปลูกบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งก็สามารถทำสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็สามารถสร้างพอร์ตลงทุนหลักล้านได้ วันนี้พี่หนูมีเป้าหมายใหม่คือจะต้องปั้นพอร์ตให้โตกว่านี้ ก่อนเกษียณอยากมีเงินสัก 5-6 ล้าน มั่นใจว่าตัวเองต้องทำได้สำเร็จ แต่ถึงจะมีเงินล้านหนูก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ประหยัดมัธยัสถ์เหมือนเดิม และจริงจังกับการเก็บออมเงินเหมือนเดิม เพราะหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่รวย ทุกวันนี้หนูทำงานอาทิตย์ละ 6 วัน วันละ 13 ชั่วโมง เข้า 7 โมงเช้าเลิก 1 ทุ่มนะ แล้วก็ทุ่มหนึ่งถึง 3 ทุ่ม หนูจะแบ่งเวลาไปออกกำลังกายที่ฟิตเนส โอ้โห ออกกำลังกายฟิตเนสด้วย หนูลดน้ำหนักได้ 6-7 กิโลแล้ว เริ่มออกกำลังกายทุกวัน ตั้งแต่กลางปีที่แล้ว และยังทำ IF ด้วยนะ <laughs> โอ้โห โอ้นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย นะ <laughs> อ่ะ ก็ พี่หนูเขาบอกว่าคิดเสมอว่าแค่รู้จักออม ประหยัดในวันนี้อนาคตต้องสบายแน่นอนอ่ะนะครับนี่ก็คือบทความดีๆนะจากไทยรัฐออนไลน์ นะ ใครฟังแล้วได้แรงบันดาลใจไงบ้างก็ลองไปทำตามพี่หนูกันดูแล้วกันนะฮะ